ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับก็มารับซองอั่งเปาตามที่ผมได้แจ้งไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับอีกหนึ่งซองนะครับสำหรับคนที่ได้ในคลิปก่อนหน้านี้ก็ยินดีด้วยนะครับที่มารับทันนะครับสำหรับใครที่รับไม่ทันก็ขอให้ทันในซองนี้ละกันนะครับนะเดี๋ยวเราไปสร้างซองอั่งเปากันเลยนะครับ เข้ามาที่ True Money Wallet นะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมาซองของขวัญนะครับจำนวนเงินนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเท่าเดิมเลย แบ่งเท่ากันนะครับทุกคนนะหนึ่งร้อยคนนะครับ คำอวยพรก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็กดสร้างไปเลย อันนี้เป็นซองที่สองนะครับขออนุญาตเซฟรูปไว้นะครับผม กดยืนยันนะครับผมสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับซองกันได้เลยนะครับด้านล่างนะครับกดปุ๊บรับเงินเลยนะครับสำหรับ True Money Wallet นะ ไปดูที่ประวัติของซองนะครับ ผมทำไปนะครับอ่า สามครั้งนะครับครั้งแรกก็คือสามร้อยนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะได้รับไปแล้วนะครับครั้งที่สองก็คือ หนึ่งพัน นะครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมในการสร้างซองนะ แล้วก็วันที่ยี่สิบห้านะครับผมได้ทำซองนี้ขึ้นมานะครับผม โอเคนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับซองอั่งเปาซองนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ